สวัสดีครับ เรียนไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์กับอาจารย์ Teerawat นะครับ ในคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการคำนวณในเรื่องของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ในการคำนวณเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเราจะต้องเข้าใจอุปกรณ์ตัวนั้นๆนะฮะต้องเข้าใจคุณสมบัติของอุปกรณ์นั้นๆเป็นอย่างดีนะครับถ้าเราจะต่อวงจรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาใช้งาน ถ้าต่อตามแบบอาจจะไม่ต้องคำนวณ แต่เมื่อไรนะครับเราเป็นนักออกแบบวงจรของเราขึ้นมาเองนะครับหรือนำความรู้ของเรามาออกแบบวงจรเองนะครับเรามีความจำเป็นจะต้องคำนวณปริมาณต่างๆนะฮะซึ่งการคำนวณนั้นเนี่ยเราก็จะนำกฎของโอห์มมาใช้ถือว่าเป็นกฎพื้นฐานเลยที่ใช้ในการคำนวณไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้น นะฮะคราวนี้ถ้าเราจะออกแบบวงจรนะครับเราจะต้องเขียน circuit diagram ออกมา การเขียน circuit diagram นั้นนะครับเป็นการถ่ายทอดความคิดนะครับว่าสิ่งที่เราคิดนั้นเนี่ยจะออกแบบเป็นวงจรยังไงเราก็ต้องเข้าใจคุณสมบัติของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาใช้ หรือเราต้องคิดว่าในวงจรที่เราออกแบบขึ้นนะฮะเราจะต้องนำอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ตัวใดมาใช้นะครับคราวนี้ ในการออกแบบวงจรนี้นะครับคนที่เรียนทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เรียนทางด้านวิศวะและด้านวิทยาศาสตร์นะครับเขาจะเรียนแบบนี้นะครับเมื่อออกแบบมาแล้วเราจะทำงานจริงนะครับเราก็จะพบกับ circuit part เราต้องดูว่าในสัญลักษณ์อุปกรณ์นั้นๆนะครับอุปกรณ์จริงๆเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ต่อวงจรตามแบบนะครับก็มักจะไปดูที่ circuit part เลยดูว่าขานี้ต่อยังไงขานี้ต่อยังไงงั้นการมองมี2แบบครับมองแบบคนคิดนักวิทยาศาสตร์ต้องออกแบบไปที่วงจรแล้วก็เขียน circuit diagram ออกมา แต่ถ้ามองแบบการทำงานหยิบมาใช้งานเลยนะครับก็จะเป็น circuit part คราวนี้ถ้าเราไปเจอหน้างานเกี่ยวกับด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเรามักจะเจอที่อุปกรณ์เจอที่ circuit part แต่ถ้าเราต้องการทำความเข้าใจก็ต้องกลับไปคิดอีกครับว่าในสิ่งที่เราเห็นนั้นเนี่ยนะครับ circuit diagram เป็นยังไงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการเขียน circuit diagram มี2มาตรฐานนะฮะคือมาตรฐานสหรัฐอเมริกากับมาตรฐานเยอรมัน การเขียนวงจรขึ้นมาต้องเลือกใช้ให้ถูกนะฮะใช้มาตรฐานใดมาตรฐานหนึ่งนะฮะวงจรเดียวกันควรจะมีมาตรฐานเดียวกันนะอย่างเช่นว่า มาตรฐานสหรัฐอเมริกาเราพบบ่อยครับ เช่นตัวต้านทานที่เป็นตัวหยักหยักหยักเหมือนที่เราเห็นเป็นมาตรฐานทั่วไปแต่ถ้าเป็นมาตรฐานเยอรมันนะครับตัวต้านทานก็เป็นแบบนี้แหละครับเป็นบล็อกแบบที่เราเห็นนะแต่ขอเน้นย้ำนะครับไม่ว่าจะเลือกใช้มาตรฐานใดวงจรเดียวกันควรจะมีมาตรฐานเดียวกันนะฮะคราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณกันเลยครับ
ถ้าเรามี circuit diagram ต่อวงจรแบบนี้ครับ มีแบตเตอรี่นะฮะไปต่อกับตัวต้านทานต่อกับ LED นะฮะถ้าเราคำนวณมาก็ต้องดูว่า LED หลอดหนึ่งนะฮะต้องการแรงดันไฟฟ้าประมาณ 1.7 โวลต์ขานี้นะครับเป็นขาบวกนะฮะขาบวกหรือขาแอโนดขานี้คือขาแคโทดกระแสจะไหลจากแอโนดไปแคโทดนะครับตัวต้านทานลดค่ากระแสไฟฟ้า แต่ถ้าเราไปเขียน circuit diagram เราเขียนแบบนี้เลยนะฮะเรามองว่าเอาหลอด LED ไปต่อกับตัวต้านทานขายาวคือขาบวกขาสั้นเป็นขาลบนะอันนี้คือมองแบบการใช้งานนะฮะถ้าเราไปใช้งานจริงๆเราเจอวงจรแบบนี้นะฮะและเราต้องการคำนวณค่าต่างๆแล้วก็ต้องนำวงจรแบบนี้นะครับเขียนกลับเป็น circuit diagram อยู่ดีนะอันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง circuit diagram นะครับกับ circuit path นะฮะ circuit path เน้นที่การใช้งานนะฮะคราวนี้ถ้าเราจะวิเคราะห์วงจรครับ ตอนนี้นะครับ แหล่งพลังงานมีแรงดันไฟฟ้าประมาณ3โวลต์ต่อวงจรกับตัวต้านทานตัวหนึ่งกับหลอด LED หลอดหนึ่งนะฮะถ้าเราวิเคราะห์วงจรความต่างศักย์ตกค่อม R บวกความต่างศักย์ตกค่อม LED จะมีค่าเท่ากับแหล่งจ่ายพลังงาน ถ้าแหล่งจ่ายพลังงานนี้3โวลต์นะครับความต่างศักย์ตกค่อม R บวกความต่างศักย์ตกค่อม LED ก็ได้3โวลต์ด้วยแต่ความต่างศักย์ตกค่อม LED ประมาณ 1.7 โวลต์นะฮะเพราะฉะนั้นความต่างศักย์ตกค่อม R นี้นะครับก็จะมีค่าประมาณ 1.3 โวลต์ นะฮะเราสามารถคำนวณได้นะฮะว่า 1.7 บวก 1.3 ก็เท่ากับ3โวลต์นะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราจะคำนวณกระแสที่ไหลในวงจรไม่ใช่เรื่องยากครับ กระแสที่ไหลในวงจรนะครับก็คำนวณได้ตามกฎของโอห์มครับ I เท่ากับ V ส่วน R แต่กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานกับไหลผ่านหลอด LED มีค่าเท่ากันเพราะต่ออนุกรมกันอยู่นะฮะแต่ว่าความต้านทานตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับ220โอห์ม ความต่างศักย์ตกค่อม R ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 1.3 โวลต์เพราะฉะนั้นกระแสที่ได้นะครับคำนวณมาแล้วเนี่ยกระแสที่ได้จะมีค่าประมาณ 13.6 มิลลิแอมป์นะใช้ M เล็กแทนมิลลินะครับแล้วก็ A ใหญ่คือแอมป์นะฮะคราวนี้อยากให้พวกเรานะครับลองคำนวณวงจรไฟฟ้านะลองคำนวณกระแสที่ไหลในวงจรไฟฟ้าแบบนี้ครับ ตอนนี้นะฮะเรามี LED 3 หลอดต่ออนุกรมกัน ถ้า LED 3 หลอดต่ออนุกรมกันนะครับ LED หลอดหนึ่งประมาณ 1.7 โวลต์เอา 3 หลอดมาต่ออนุกรมกันนะครับก็ประมาณ 5.1 โวลต์นะต้องมีแรงดันไฟฟ้าตกครอบนี้ 5.1 โวลต์ LED จึงจะสว่างได้ เพราะฉะนั้น วงจรนี้จึงใช้แหล่งจ่ายพลังงานขนาด 9 โวลต์นะฮะอยากให้พวกเราลองคำนวณดูนะฮะ ถ้าตัวต้านทานตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับ 470 โอห์มอยากทราบว่ากระแสไหลผ่าน LED มีค่าเท่าไหร่ลองคำนวณนะฮะลองคำนวณนะฮะคำนวณด้วยสมองด้วยมือเราเนี่ยนะฮะแล้วก็ลองใช้โปรแกรมจำลองแล้ววัดดูว่าสิ่งที่คำนวณกับสิ่งที่วัดมีค่าเท่ากันหรือเปล่าและเพราะเหตุผลอะไรลองสรุปดู นะฮะโจทย์ข้อหนึ่งนะครับอยากให้ทำข้อนี้ครับ แหล่งจ่ายพลังงาน 9 โวลต์ ต่อกับตัวต้านทานและ LED นะฮะต่ออยู่เป็นชุดแบบนี้เลยแต่มี LED 3 ชุดครับต่อขนานกันอยู่ดูนะฮะชุดนี้ครับมีตัวต้านทานขนาด 220 โอห์มต่อกับ LED 3 หลอดอยากให้ทุกท่านลองคำนวณครับกระแสที่ไหลในนี้เท่าไหร่ครับ ลองคำนวณด้วยลองวัดด้วยนะฮะกระแสไหลเท่าไหร่ จากนั้นครับตรงนี้มี LED ตัวหนึ่งครับต่อกับตัวต้านทานตัวต้านทานนี้นะครับผมจะให้ชื่อว่า R1 นะส่วนตรงนี้ครับ เป็น LED 2 หลอดต่ออนุกรมกับตัวต้านทานตัวต้านทานนี้ผมจะให้ชื่อว่า R2 ให้พวกเราคำนวณนะครับ ต้องการกระแสนี่ครับ I1 นะครับกับกระแสตรงนี้ครับ I2 กระแส I1 ไหลผ่าน R1 กระแส I2 ไหลผ่าน R2 ต้องการให้ I1 I2 นะครับมีค่าเท่ากัน และ I1 I2 นี้มีค่าเท่ากับกระแสที่ไหลตรงนี้ด้วยดูให้ดีนะฮะให้พวกเราคำนวณครับค่า R ควรจะมีค่าเท่าไหร่คำนวณมานะพอคำนวณแล้วนำไปต่อครับแล้วลองใช้มิเตอร์นะฮะในโปรแกรมจำลองวัดค่ากระแส ว่ากระแสที่ไหลมีค่าเท่าไหร่ลองดูนะฮะโจทย์ข้อนี้นะฮะ กระแสไหลตรงนี้มีค่าเท่าไหร่คำนวณมา และให้คำนวณค่า R ตรงนี้กับ R ตรงนี้ครับว่าควรมีค่าเท่าไหร่ใส่มานะฮะโดยที่ค่าตัวต้านทานนั้นนะครับต้องทำให้กระแสไหลในวงจรเท่ากัน ลองดูนะครับไม่ยากครับ